สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น่าเห็นใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา เพราะว่าเป็นช่วงที่ปิดกรีดยางนั่นเองครับ เพราะว่าใบยางก็ได้ร่วงจวนจะหมดแล้วนั่นเอง แต่เราก็มาดูความคืบหน้าของ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูนั่นเอง ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ด ราย พื้นที่สวนยางที่กรีดได้ก็ประมาณ สิบแปด ล้านไร่ ราวๆนี้ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ก็ราว หก เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบแรกได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความคืบหน้าตามลำดับเกษตรกรชาวสวนยางก็เช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์กันได้เลยนะครับ เพราะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมครับที่ใต้คลิปนั่นเอง นายสุนทรรักรงกรรมการการยางแห่งประเทศไทยบอร์ดกยทก็ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองดำเนินการจ่ายงวด หนึ่งถึงสาม ราวเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเป้าหมายทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ด ราย จนถึงวันนี้ได้จ่ายเงินชดเชยแล้วกว่า หนึ่งล้าน สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย คงเหลือที่ต้องดำเนินการที่ยังไม่ได้อีกก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย และที่ไม่เข้าเกณฑ์นี่ก็มากพอสมควรก็คือราวๆ สี่แสนสี่หมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนั่นเองที่ไม่เข้าเกณฑ์นั่นเองครับ โครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองแบ่งเป็นบัตรสีชมพูที่จ่ายเงินชดเชยแล้วเจ้าของสวนก็ราว สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย คนกรีดยางก็ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ราย รวมพื้นที่ทั้งสิ้นก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านไร่นั่นเองครับนายสุนทรกล่าวอีกว่าเกษตรกรชาวสวนยางใครปรีดใครปิดกรีดยางแล้วบ้างช่วยรายงานและบอกพิกัดหรือพื้นที่ด้วยซึ่งแม้อยู่ในช่วงผลผลิตน้อยหรือหยุดกรีดแต่ว่าเราก็มีโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองก็ยังชดเชยให้อีกสามงวดก็คือของเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และก็มีนาคมนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าราคาอ้างอิงจะจ่ายชดเชยในวันไหนๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ได้ติดตามกันต่อไปส่วนใครที่มีปัญหายังไม่ได้รับเงินไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่ยังมีเวลาที่จะได้รับการโอนเงินจนถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แน่นอนเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยทสามารถตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่สองได้ที่ลิงก์นี้เลยเหมือนเดิมครับก็จะแปะลิงก์มาให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก่ท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญคือกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อๆไปด้วยครับขอบคุณมากครับ